สวัสดีครับ เอฟซี ครับ เหมือนเดิมเหมือนเก่าแล้วครับผม อยู่กับช่องลำนำอีสาน เอฟซี บ่าวหมูครับ มื้อนี้ออกมาไต้อึ่ง เอฟซี ก็เลยแวะมาเบิ่งสระพ่อเฒ่าครับ น้ำมันไหลลงสองสามหม่อง เอฟซี ผมเห็นปลาหลายโตครับ นี่ครับ ปลาบืน เอฟซี เป็นพายุเหรอครับ พายุเข้าตกตั้งแต่มื้อคืนตอนประมาณ 5 ทุ่มครับ อันนี้ก็เริ่มซาแล้วครับ ตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่มกว่าครับ ของอีกมื้อหนึ่ง โอ้ ตกแฮงครับผม ทั้งลมทั้งฝน แล้วก็หนาวพร้อม เอฟซี นี่ครับ ปลาบืน เอฟซี บ่าวหมูเพิ่นเอาถุงไอ้อึ่งครับ ไว้อยู่รถพุ้น บ่ได้ถือมานำ ว่าสิย่างมาเลาะเบิ่งซื่อว่าน้ำมันไหลลงจั่งใด ลงสระนะ เอฟซี มาพ้อปลาครับ เบิ่งปลาเข็ง เอฟซี ตัวใหญ่บ่ครับ ปลาเข็งนาเด้ครับนี่ บ่แม่นปลาเข็งเลี้ยงเด้ เอฟซี ตัวใหญ่ครับ ฝนตกแล้วลงสระจั่งซี้มันก็สิบืนหาหม่องไข่แหละ เอฟซี อันนี้ปลาค่อใหญ่ครับนี่ เอ้ย คันบ่ได้มาเลาะนี่แม่นเสร็จครับ เอฟซี ก็สิมีผู้เขาสิมาเลาะอยู่ติ นี่ครับ มันก็ไปจั่งซี้แหละ เอฟซี ปลาบืนครับ ไปกับน้ำ ไปกับขี้ตมจั่งซี้แหละ เอฟซี อันนี้ก็สิได้อยู่ดอกครับ 7-8 ขีด เกือบโลอยู่ปลาตัวนี้ อันนี้คือว่าบ่าวหมูจับขึ้นมาแล้วนะครับผม จับขึ้นมาไว้เทิงโคกแล้ว นี่ครับ หม่องน้ำที่ผมถ่ายอยู่นี่ กับเลาะกันแท้นี่ ผมเห็นปลาอยู่สองตัวครับ ปลาค่อ ตอนนี้ก็โทรแจ้งให้เมีย ให้สาวหน่อย เอฟซี บอกพ่อเฒ่าแล้ว ให้เอาแหมานำแหน่ บ่าวหมูสิมาหว่านเลาะแถวนี้แหละครับ หม่องน้ำเป็นบวกๆ นี่ ว่าปลาสิเหลือจักตัว เห็นบืนข้ามมาแล้วครับ ตัวใหญ่อยู่ ประมาณ 4 ขีด 5 ขีดครับตัวหนึ่ง มันสิลงคืนแล้ว ผมวิดบ่ทันว่าหั่น ผมสิวิดขึ้นโคก วิดบ่ทัน นั่นๆๆ เห็นหลังแล้ว เอฟซี เห็นหลังแล้วครับ ข้ามมาคืนแล้วว่าหั่นนี่ ออกจากข้างๆ กันแท้นี่ครับ เอฟซี ออกจากข้างกันแท้นี่มานี่ นี่ทางหม่องผมส่องไฟน้อยๆ นี่ ข้ามมานี่ มันบ่มีแนวใส่ปลา เอฟซี อันถุงปุ๋ยที่ผมใส่อึ่งอะ ผมเอาไว้อยู่รถตอนนี้ มันห่างกันอยู่ประมาณ 150 เมตร จากรถมาสระนี่ กบเซิงกันว่าหั่น โอ้ย บอกบ่สุภาพ กบโค้มกัน เอฟซี ว่าหั่นนี่ก็น้ำเลิกครับ คันมีแหก็สิได้อยู่ นั่นๆ ยังขึ้นอยู่ เห็นตาอยู่ เดี๋ยวให้พ่อเฒ่ามาก่อน ผมจะเอาแหไปหว่านเอากบคู่นี่ ตัวใหญ่อยู่ครับ ปลาค่อ เอฟซี ประทับใจบ่ครับนี่ สระหน่วยที่ผมมาเทสให้เอฟซีเบิ่งนั่นล่ะนี่ สระหน่วยอยู่กลางนานี่ ที่มาหว่านแหมาเทสให้เอฟซีเบิ่ง ปลาค่อตัวใหญ่นั่นล่ะครับ โอ้ย ตั้งแต่มื้อคืนแล้ว เอฟซี มันตกแฮง น้ำโหงแต่มื้อคืนแล้วล่ะ สิขึ้นหลายแล้วล่ะครับ แต่ว่าบ่าวหมูกำลังออกมาเบิ่ง เพราะว่าฝนมันกำลังเอี้ยน มันตก มันหนาวแฮงโพด เลยบ่ได้ออกมา มาก็มาเห็นปลาขึ้นอีหลีครับ สิได้ย่างเลาะเบิ่งเบิดละครับนี่ ทั่วทุ่งนานี่ น้ำมันโหงเอาจอยแจ๊ะไปเบิด ปลาไปได้เบิดละครับนี่ ไปในฮ่องในร่องนี่ สิได้ย่างเบิ่งละครับ ว่าปลาไปจั่งใดเนี่ย โอ้ย จักสิว่าจั่งใด เอฟซีเอ้ย เอา เดี๋ยวจั่งใดผมสต็อปคลิปก่อนครับ เดี๋ยวสิพาเอาปลาไปไว้ใส่กับถุงอึ่งครับ เอฟซี ฝนตกแฮงๆ ดินซุ่มดีว่าซั่น ดินโลมดีว่าซั่น ในดง เอฟซี แต่ว่าอึ่งบ่ออกครับ คนหลาย เห็นผู้ใดก็ถือผู้ละ บ่พอต้มดอก เอฟซี พอปิ้งก็สิว่าได้อยู่ พอต้มนี่ก็ยากอยู่ คันเพิ่นบ่อยากอีหลีเพิ่นก็สิต้มเอาอยู่ดอกของน้อยๆ นั่น เห็นอ่อนต้อนเห็นแต้นสู่คนครับ แต่ว่าได้บ่หลายครับ อึ่งครับ เอ้า จั่งใดก็ขอสต็อปคลิปก่อน เอฟซี เดี๋ยวเอาปลาไปใส่ถุงก่อนครับ เดี๋ยวสิได้ถือถุงมาพี้ละ ให้รอพ่อเฒ่าเพิ่นออกมา ผมก็สิย่างเลาะเบิ่งว่ามีปลาที่มันบืนไปก่อนหน้านี้อีกบ่ครับ เอฟซี เอารอติดตามกันครับผม เอาล่ะครับ เอฟซีครับ ตอนนี้บ่าวหมูก็มาถึงรถเรียบร้อยเลย เอฟซี นี่ล่ะที่ผมไปพ้อคือปลาค่อใหญ่ตัวนี้แหละครับ ที่บืนอยู่ แล้วก็ผมจับได้ คือว่าเขาบ่ได้อยู่ในน้ำเลิก เอฟซี เขามาอยู่ในตองหลอง น้ำตองหลองครับ ปลาค่อตัวนี้ ปลาเข็งตัวนี้คือกัน อยู่ในตองหลองครับ ส่วนกบตัวนี้ เห็นไฟแล้วก็หมอบลงครับ ก็ลงไปงุมเอาคือกัน อันนี้คือผลงาน โอ้ ไต่ออกมา ลงไป อึ่ง อึ่งครับ เอฟซี อันนี้คือผลงานไต้อึ่งครับ ได้บ่หลายดอก เอฟซี ก็คือเว้าล่ะครับ ได้พอปิ้ง คันต้มก็คือต้มหม้อน้อยอีหลีครับนี่ อึ่ง อึ่งออกน้อยอีหลีครับ งงเลย บ่าวหมูก็งง บ่ว่าแต่ไผสิงงดอก หลายๆ คนก็ยังสิงงนะครับ ฝนมันตกข้ามคืนครับ 14 15 ชั่วโมง เอฟซี ฝนตก แต่ว่าอึ่งออกส่ำนี้ครับ งึดหลาย ได้ส่ำนี้ เอา เสียเวลา เอฟซี เดี๋ยวบ่าวหมูสิจับปลาใส่ถุงนะครับ เดี๋ยวสิไปย่างเลาะรอพ่อเฒ่าครับ ว่าสิพ้ออีกบ่ ได้ คันพ้ออีกก็สิถ่ายคลิปให้เอฟซีเบิ่ง บ่มีแนวใส่ครับ บ่ได้คิดว่าสิมาพ้อปลาซ้ำ ว่าสิมาเบิ่งสระ เพราะว่าได้ยินคนเฒ่าเพิ่นว่าคันฝนมันตกแฮงแน่ปลามันขึ้น เอฟซี ปลามันออกจากสระ มันก็แม่นอีหลีครับนี่ ตกตั้งแต่มื้อคืน 5 ทุ่มแล้ว แล้วก็ข้ามมื้อ แล้วก็มาฮอดตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าครับ ไป นี่ครับ ต้มใส่ไข่มดแดงเป็นจั่งใด เอฟซี รุ่นผมหว่านแหได้แล้วนี่ โอ้ ออกหลายละคือผมว่า เอ้า ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สต็อปคลิปไว้ก่อน เดี๋ยวบ่าวหมูสิพาไปย่างเลาะครับ คันพ้ออีกก็สิได้ถ่ายให้เอฟซีเบิ่งครับ รอพ่อเฒ่าเพิ่นออกมาครับ เอฟซีครับ ต่อเนื่องเอฟซีครับ หลังจากพ่อเฒ่าครับ พ่อใหญ่ท่านเอาแหมาให้เอฟซี ผมก็ได้อีกโตครับ หว่านแหเอา ย่างรวยๆ อยู่ ซูนขาครับ โอ้ ใหญ่กว่าโตผมจับได้พุ้นละวานนี่ มันบ่แม่นโตผมพ้อเด้ครับนี่ โตผมพ้อมันน้อยกว่านี้เอฟซี อันนี้บักโลเลยครับนี่ ปลาเป็นกิโลเลยครับนี่ อู้ย คันบ่แหมานี่บ่พ้อเด้ครับนี่ โอ้ย ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่เอฟซี บ่แม่นน้อยครับ เอา บ่ให้เสียเวลาครับ ผมจะได้งุ้มแหต่อเอฟซี เอาปลาใส่ถุงกัน ขึ้นมีแต่บักใหญ่ๆ เลยเอฟซีเอ้ย เอาครับ เกิบก็บ่ได้ใส่เลยเอฟซี มันโลม ก็เลยถอดไว้ ปลาอีก เห็นไหมครับ โอ้ จะเทียบเอฟซีเบิ่งจั่งใดเนาะ ลมก็ลมเอฟซี เอา เดี๋ยวจกออกมาแทกให้กันเบิ่งครับ โอ้ ใหญ่กว่าตัวผมได้ก่อนนี่หลีเอฟซี ปลาใหญ่กว่ากันเลยครับ เอาให้เอฟซีเบิ่งความแตกต่างครับ นี่ครับ ตัวผมได้ใหม่ขาวๆ นี่ อันนั้นตัวผมได้ก่อนครับ มันติดขี้ตมนั่น น้อยกว่าเห็นเลยครับเอฟซี โอ้ น้อยกว่า น้อยกว่า ปลาน้อยกว่าครับ เอามาลุ้นกันต่อเอฟซี สิได้อีกบ่ คันได้เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งครับ เอาละเอฟซีครับ ตอนนี้บ่าวหมูกะได้มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเอฟซี ก็สิมาคัดปลาครับ นี่ละคือปลาบืนออกจากสระครับเอฟซี หลังจากพายุเข้าครับ ฝนตกข้ามวันข้ามคืนเอฟซีเอ้ย จักสิว่าจั่งใดครับ คือว่าบ่าวหมูสิมาคัดนี่คือว่าหม่องขังเขา ขังปลามันแคบนะเอฟซี ปลามันยาวกว่าถังนะครับ ผมสิเอาตัวใหญ่เขามาใส่กะละมังเอฟซี สิคัดตัวใหญ่ใส่กะละมังครับ เอ้ย มีแต่บักบิ๊กๆ เอฟซี นี่ ซุมมันขดอยู่ข้างล่างนี่ครับ เบิ่งติล่ะ เอ้ย ยาวว่าซั่น เบิ่งครับเอฟซีเอ้ย ปลาแต่ละตัว นี่ครับ เห็นบ่เอฟซี เบิดคำสิเว้าเอฟซีเอ้ย เบิ่งครับ ไซส์ปลาครับ มีบักใหญ่ๆ เอฟซีเอ้ย ดีนะเอฟซี บ่าวหมูเอะใจครับ เลยแวะเข้าไปเบิ่งปลาครับ บ่ซั่นนี่แย่เลยครับ นี่ครับ บักเฒ่าใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวสิใหญ่กว่าหมู่ล่ะนี่ นี่ครับ ปลาสองตัวนี่ เบิ่งครับ ตัวนี้ลงใหม่ใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่เอฟซี ใหญ่กว่าตัวขาวอีกครับนี่ ตัวดำๆ นี่ เอ้ย บ่อนนี่จะสิบับ โอ้ย เบิ่งปลาในสระบ่เป็นตามีลุ้นขนาดนี้ เอฟซีเอ้ย ได้บิ๊กๆ ทั้งนั้นเลยครับ อันนี้ปลาดุกครับ เอฟซี ให้เบิ่งปลาดุกใหญ่ เห็นบ่ครับ นี่ ปลาดุก ผมละว่าแม่นบัก 3 โตโลกว่าพุ้นล่ะครับนี่ เบิ่งครับ ตัวปลาดุก เอฟซี กำเต็มมือครับ ตัวเดียวลาบอิ่มเลย จบเลย บ่ให้เสียเวลาครับ เดี๋ยวบ่าวหมูจะคัดตัวใหญ่เขาออกมาก่อน เขามาอยู่ในถัง ไอ้กะละมัง มันจั่งสิรอดครับ บ่ซั้นตายครับ เอฟซี ส่วนมากตายครับ เขาแออัดนะ เอฟซี คือว่าความใหญ่ของเขามันยาวกว่ากะละมังครับ น่าจะได้อยู่มั้งซุมนี่ เอาตัวนี้ออกมาอีกสักตัวหนึ่ง โอเคครับ นี่ เบิ่งครับ บัดตานี้ปลาครับ อันนี้ตัวงามๆ ครับ ปลาซุมตัวงาม อยู่ในกะละมังได้อยู่ เอ้ย อยู่ในถังได้อยู่ครับ แต่ว่าซุมนี้ครับ นี่ ต้องคัดครับ แยกออกมาไว้ต่างหากเลย เพราะว่ามันใหญ่ครับ ตัวงามตัวใหญ่ เอฟซี โอ้ย สะออนเด้ ดีนะ บ่าวหมูเอะใจไปแวะเบิ่งครับ บ่ซั้นนี่ น่าจะเสร็จเขาแล้วครับ เอฟซี กะถึง ก็คิดว่าจั่งใดก็ขึ้นนะครับ เพราะว่าฝนมันตกสองมื้อ เอ้ย มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งเต็มๆ ครับ ตั้งแต่ 5 ทุ่มแล้วก็มื้อหนึ่งเต็มๆ แล้วตอนนี้ยังบ่ทันเซาตกครับ ตอนนี้ เวลาอยู่ตอนนี้น่าจะ 4 ทุ่มหรือ 5 ทุ่มแล้วครับ บ่ทันเซาตกครับ เอฟซี ข้ามมื้อข้ามคืนครับ ต้องบอกว่าจั่งซั้นเลย นี่ครับ โอ้ ทีเด็ดอีหลี แม่นบ่น้องภู โอ้ สุดยอด เอาละครับ เอฟซี ก็สิประมาณนี้แหละครับ สรุปคลิปให้เอฟซีเบิ่งได้ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวบ่าวหมูก็สิจัดแจงไอ้ขังปลาครับ จัดแจงขังปลา หาวิธีมัดวิธีหยังนี่แหละครับ นี่ เอาผ้าดางมาพร้อมสิมัดนะครับ มัดบ่ให้เขาเต้นออก ปลาซุมนี่คือว่าสิเอาเก็บไว้ในเฮือนอย่างเดียวล่ะ เอฟซี โดดออกก็ให้มันอยู่ในเฮือนไปเลย ไปอยู่ข้างนอกเสียของครับ ย้านหายครับ เอฟซี โดดออกเสียของเลย เอฟซี เอ้า ให้เบิ่งแล้วคลิปนี้สำหรับช่องลำนำอีสานเนาะ บ่าวหมูออกเทิงจับอึ่ง แต่ว่าจับอึ่งนี่บ่ได้ถ่ายเอฟซีเบิ่ง แต่ว่ากลับมาหาปลานี่ ปลาบืนออกจากสระนี่ได้เบิ่งนะครับ เอฟซี คลิปนี้ล่ะ ก็ฝากเอฟซีแฟนคลับล่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลำนำอีสาน เป็นกำลังใจให้บ่าวหมูแหน่เด้อ เอฟซีเด้อ สุดท้ายท้ายสุดครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ